นี่ค่ะ วันนี้พบกับเมนูผัดพริกสดไก่ใส่สะตอโดยแม่บ้านเข้าครัวจ้า จุดไฟตั้งเตาเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันจ้ะ มีไก่ มีหอมแดง พริกตำ น้ำล้างครก น้ำมะนาว กระเทียม ต้นหอมหั่น สะตอจ้า ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ น้ำมันร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไป เจียวเจียวหอมหอม หอมแล้ว เหลืองแล้ว ใส่พริกลงไปค่ะ ผัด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  ผัดจนหอม ใส่ไก่ลงไป ผัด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  ผัดต่อ ปรุงรสด้วยรสดี ผงชูรส ผัดต่อ ปรุงรสด้วย ฝาเขียวน้ำตาลทราย ตามด้วยซอสหอยนางรม ผัดไปให้เข้ากัน ชิมดูรส อืม เติมน้ำปลานิดหน่อย พริกไทย น้ำล้างครก จากนั้นใส่หอมแดง ใส่สะตอลงไป ผัดไม่ต้องนานนะจ๊ะ จากนั้นตัดรสด้วยน้ำมะนาว และใส่ต้นหอมลงไปเลย น่าทานไหมคะ ทานกับข้าวสวยไข่ดาวอีกสักฟอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ